จ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ Farang Fang Kong จะพามาทำขนมหมกบ้านเฮาน่ะจ้ะ Farang Fang Kong เฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อยเบิดแล้วจ้ะ อันนี้เป็นไส้บักพร้าวคั่วใส่น้ำตาล อันนี้แป้งข้าวเหนียวล้วนๆจ้ะ ตีแป้งไว้ละ Farang Fang Kong ก็จะมาเฮ็ดเป็นก้อนแบบนี้จ้ะ นี่คือแช่ใส่น้ำมันไว้ บ่ให้มันติดใบตองเนาะจ้ะเนาะ Farang Fang Kong ก็จะมาเฮ็ดแบบนี้ ใช้มือจ้ะ เพราะว่ามือเฮาล้างสะอาดแล้วเนาะจ้ะเนาะ ใช้มือเลยจ้า ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดไผว่าบ่สะอาดก็เอาช้อนใช้ได้เด้อจ้ะเด้อ อันนี้จ้ะ เฮ็ดกินเองเนาะจ้ะเนาะ ง่ายๆ สไตล์ Farang Fang Kong สไตล์ต่างแดนนี่ล่ะจ้ะ บ่มีหยังพิถีพิถันหรอก นี่แหละ วันนี้พามาทำขนมหมก ขนมหมกอีสาน ขนมหมกโบราณเฮานี่ล่ะจ้ะ บ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ Farang Fang Kong ก็คิดอยากก็ลุกขึ้นมาเฮ็ดโลดจ้ะ นี่ สไตล์ Farang Fang Kong เอง อันนี้ใบตอง ใบตองอันแช่แข็งนั่นน่ะจ้ะ มาเช็ดทำความสะอาดแล้ว แล้วเรียบร้อยแล้ว ตัดละ Farang Fang Kong ก็จะมาห่อให้เบิ่งจ้ะ เอาลงไปเลย นี่เนาะ ก็พับลงไป สงสัยใบตองก็จะรู้สึกจะใหญ่ไป ห่อก็จะบ่งามปานใดดอกจ้ะ เพราะว่าใบตองเพิ่นอัน ใบตองปีอันแช่แข็งนั่นน่ะจ้ะ ใบตองแช่แข็งมันจะห่อยากแน่จ้ะ มันขาด นี่ จะได้สามเหลี่ยมแบบนี้จ้ะ ใส่ซึ้งไว้เลย นี่จ้ะ มาเด้อจ้า มากินขนมหมกกับ Farang Fang Kong จ้ะ หยุดเข้าป่าแล้วก็จะมีแต่อาหารบ้านบ้านเรานี่แหละจ้ะบัดนี้ นี่จ้ะ หยุดเข้าป่าก็จะมีแต่ของกินจ้า ฝากเบิ่งฝากแยงฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาว Farang Fang Kong คนหนองคายแน่เด้อจ้า คอยเบิ่งคอยแยงคอยเป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong แหน่เด้อจ้า จ้ะ นี่ มุมก็จะบ่ได้งามแน่เด้อจ้าเพราะว่า ใบตองแช่แข็งมุมก็จะบ่สวยปานใดจ้ะ นี่จ้ะ Farang Fang Kong ก็จะเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ มาถาเบิ่งตอนสุกเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นตาแซ่บ บ่ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบใดเนาะจ้ะ มือมันใกล้มันก็เลยทรงอัน ใหญ่บ่เป็นตาแซ่บ แซ่บคือเก่าละจ้ะ อยู่ต่างแดนกินอะไรก็แซ่บก็อร่อยจ้า บ่มีสูตรมีสีดหยังดอกจ้ะ เฮ็ดให้เบิ่งชีวิต Farang Fang Kong อยู่เมืองนอกเมืองนาเฮ็ดหยังกินหยังซื่อๆจ้ะ มีหยังกินคือบ้านเฮาบ่ซื่อๆบ่ได้ออกสูตรออกสีดหยังให้ดอกจ้ะ จ้ะ Farang Fang Kong ก็จะห่อไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะแบบนี้ล่ะ มาถาเบิ่งตอนมันสุกเนาะว่ามันเป็นตาแซ่บบ่ หรือว่าจังใดออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะจ้ะ นี่ ไปเรื่อยๆของ Farang Fang Kong นี่แหละจ้ะ <laughs> มุมเพิ่น มุมก็จะบ่แหลม บ่เป็นหยังดอก ทำกินเอง ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่า Farang Fang Kong บ่ได้ไปเก็บเห็ดกะเฮ็ดหยังแหน่อยู่ บ้านอยู่เฮือนเนาะจ้ะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ อยู่เฮ็ดกินคือบ้านเฮานี่แหละ เพราะว่าเขต Farang Fang Kong อยู่เป็นเขตของเอเชียจ้ะ แนวอยู่แนวกินหลายของกินบ้านเฮาอยากหยังมีกินหมดจ้ะ นี่ไป เดี๋ยว Farang Fang Kong ขอเฮ็ดไปเรื่อยๆ ก่อนเนาะจ้ะ จ้า ทำเสร็จเรียบร้อย จัดการนึ่งแล้วจ้า ตั้งไฟฮ้อนๆ แล้วก็เอาอันนี้ลง ใส่แบบนี้จ้ะ เดี๋ยวมารอตอนสุกเนาะจ้ะ ว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบใดเนาะจ้ะเนาะ ระหว่างรอมาเบิ่งจ้ะ มาเบิ่งกกขี้หูดของ Farang Fang Kong มาเบิ่ง ต้นบักกูดของ Farang Fang Kong มันสิรอดตายบ่จ้ะ รอดหนาวบ่จ้ะนี่ กกบักขี้หูดสวยๆ เลย เบิ่งแหน่ สิรอดให้ Farang Fang Kong บ่จ้า นี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงของอาณาจักร <laughs> หนูจ้ะ พุ้นน่ะ นี่ ตาฮักบ่ หนูน้อย จ๊ะเอ๋ มีหลายโตจ้ะ ออกลูกพร้อม ออกลูกสี่โตห้าโตนี่ ลูกเพิ่นใหญ่จักหน่อยละจ้ะนี่ นี่ เด้ เพิ่นอยากหยอกกล้องน่ะ พากันมาหากล้องพุ้น สัตว์เลี้ยงอาณาจักรจ้า มีหลายตัวอยู่ ตาฮักบ่จ้ะ ตัวใหญ่มีอยู่สามตัว ตัวน้อยๆ สี่หรือห้านี่ละ อ้าว ตีลังกา <laughs> เอ้ย มีแต่ตัวอ้วนๆ อาณาจักรเรามักเอาอันออกไปเล่นอยู่เรื่อยอยู่จ้ะ เลี้ยงไว้พอได้เบิ่งนี่ล่ะจ้ะ นี่เด้ ของเล่นเพิ่นเฮาก็จะเฮ็ดเองเด้อจ้ะนี่ ที่วิ่งที่เล่นของเราเฮ็ดเอง บ่แม่นมีแต่หนูเด้อจ้ะ นกก็มีอีก นี่จ้ะ สุกแล้ว มาดูกันซิว่าหน้าตาจะเป็นจังใด <laughs> มาซิมนำ Farang Fang Kong เด้อจ้า ออกมาแล้วสิแซ่บบ่น้อ ฮ้อนๆ เลยจ้ะ มันสิแซ่บคือบ้านเฮาบ่ คือคิดอยากบ่น้อจ้ะเนาะ เด้ ตาแซ่บอยู่จ้ะ ไปเห็นไผกินก็อยากนำเพิ่นจ้ะ เด้ หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้จ้า เอ้ย ใช้มือนี่แหละ นี่ เป็นตาแซ่บอยู่ตัวละจ้ะ เด้ ไส้มะพร้าวอ่อนจ้า เบิ่ง Farang Fang Kong สิให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ เป็นตาแซ่บอยู่เนาะจ้าเนาะ เฮ็ดพอหายอยากจ้ะ เบิ่งดู Farang Fang Kong ซิมเบิ่งดูมันเป็นจั่งใด แซ่บจ้า สุกอยู่หั่นเด้ มาเด้อจ้า มากินขนมหมกบ้านเฮาแซ่บๆ นำ Farang Fang Kong จ้า อยู่เมืองนอกเมืองนาไผกะคิดอยากเนาะจ้า อ๋อ ฮ้อนๆ เลยจ้ะ แซ่บดีจ้า มื้อนี้ Farang Fang Kong กับพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งชีวิตของ Farang Fang Kong ในต่างแดน พากินหยังเฮ็ดหยังแน่เนาะจ้าเนาะ Farang Fang Kong ก็เฮ็ดขนมหมกกินจ้า อยู่ว่างๆ บ่ได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานดอกจ้า คิดอยากหยังก็เฮ็ดกิน แล้วก็พาเบิ่งสัตว์เลี้ยงของอาณาจักรหนูน้อยของเพิ่นเนาะจ้าเนาะ ชมต้นไม้ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้าเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong แหน่เด้อจ้า ฝากเบิ่งฝากแยง ฝากชมให้ Farang Fang Kong แหน่ บ่มีเห็ดเก็บแล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดหยังทำหยังเนาะจ้าเนาะ ฝากเบิ่งฝากแยงแหน่เด้อจ้า ไปละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า บ๊ายบาย